ทดสอบซิมรายปี ซิม fast 70 ของ True fast จริงหรือเปล่า 4G True H ซิมนี้ให้ความเร็วมา Max Speed 70 กิกะไบต์ต่อ 1 เดือน โดยมีอายุการใช้งาน 12 เดือนหรือ 1 ปี ซิมนี้ราคาปีที่ใช้นะปี 2566 ราคา 1,550 บาท นี่คือซิม fast 70 ของ True นะครับ ใครที่จะซื้อก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ ความล่าช้า 32 มิลลิวินาที ดาวน์โหลดได้ 18.1 เมกะบิตต่อวินาที อัปโหลดได้ 18.7 เมกะบิตต่อวินาที ตรงนี้คือตำบลซึ้ง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีนะครับ 22110 ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก แต่เราก็ยังมีดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันตกนะครับ